สังเกตว่าว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดเบิ่งโลดเนาะยายเนาะโอ้ยผมว่า
<laughs> จ้า
สี่สิบห้าเซนพุ่นเด้เนาะ
จ้า
อันนี้เป็นพันธุ์มันเป็นพันธุ์ลักษณะแบบพันธุ์พื้นบ้านเฮา
จ้าพื้นบ้านเฮาเก็บเองเฮาก็มา
อืม ยายก็ปลูก
เก็บ
เก็บไว้จังซี่เวลาเฮาเก็บหน่วยมันไว้เฮาเก็บจังได
มันสิแก่จัด
อืม
แก่จัดหน่วยมันก็สิเหลืองเฮาก็เก็บไปไว้ยามฝนนี่เก็บบ่ได้เด้ออาจารย์มันจะเน่า
เป็นหยัง อ๋อมันจะเน่าเฮาจะเก็บยามใดเวลาเฮาเก็บ
เฮาต้องเก็บเอา ยามแล้งเวลา
ยามแล้ง
จ้าเวลาเบิดฝนเฮาจะเก็บไว้
อ๋อ
ปลายสุดพุ่นละใกล้จะเบิดพุ่นละเฮาจะเก็บไว้
บ่ ก็คือ บัดปลายๆช่วงเดือน มันมีไหว้บ่ยาย
มีมี
ไหว้มันสิช่วงใดสมมุติเฮาปลูก
ไว้ก็ดนได้อาจารย์คันเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไป
เป็นปีบ่ บวบหอม ปลูกโดนมาได้ละยาย
ปลูกตอน หลังเมษานี่ล่ะ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสี่เดือน
จ้า จ้า
ได้เก็บละ
จ้า
เก็บขายจักหน่วยสิบบาทจักหน่วย
ก็สองหน่วยอาจารย์เอ็ดสองหน่วย
โอ้สองหน่วยสิบบาทแล้วเดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้
เฮาก็มันขายช่วงนี้มันจะขายดีอยู่เด้
ครับครับสุดยอดเนาะหน้าฝน
จ้า จ้าหน้าฝน
เมษาพอดีมาใส่หน้าฝนก็ปลูกนี่ข้างเก่าเพิ่นคือเก่า
จ้า ข้าง <laughs> ข้างเก่าปลูกใหม่
เออ เยี่ยมยอดเดี๋ยว
จ้า
ไปคุยกับคุณยายครับ อ้าวสวัสดีคุณยายเทวาเหมือนเดิม
จ้าเหมือนเดิม
บ้านบ้านยังยายบ้านเฮานี่
จ้า
บ้านบ้านยังเฮานี่พื้น
บ้านผู้แสอาจารย์
บ้านภูแฉะตำบล วาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิสกลนคร
จ้า
พื้นที่มาเคยมาปีก่อนนะยายเนาะอืมปลูก
จ้าปีก่อน
ปลูกมากันบวบหอมยายปีนี้ก็ปลูกแต่บวบหอมคือเก่า
จ้า ปลูกคือเก่าอาจารย์จักสิปลูกหยังปลูกแบบนี้ล่ะมันมันเอ็ดง่ายมันสำบายมันบ่ได้ยากน้ำยา
อืมเอ อนั่น ปลูกใส่ บ่ได้ยากน้ำยาน้ำหยังที่ปลูกใส่จังซี่เก็บ
จ้า จ้า
เดี๋ยวนี้นี่สองหน่วยหน่วยซ้ำนี่บ่อันสองหน่วย
จ้า ใหญ่กว่านี้นะอาจารย์เลย
ที่แบบ บ่
จ้าหน่วยใหญ่กว่านี้
อ๋อบักบวบหอมครับ
ซ้ำนี่ก็สามยายเอ็ดสาม
ยายมื้อนี้จะมาถามยายเรื่องการปลูกเริ่มต้นเริ่มต้นตอนเฮาปลูกเดือนตอนเมษายนเมษามันบ่
จ้า
อ่ะเฮาปลูกจังไดเวลาเฮาปลูก
หลัง เขาก็ปลูกเขาก็เพาะเม็ดมันได้อาจารย์เพาะเพาะเม็ดมัน
อืม เพาะเม็ดซะก่อน
เพาะ เพาะเพาะใส่ถุงจ้าเพาะใส่ถุงแล้วก็
พอพอใส่ถุง
มันขึ้นวีแค่นี้แล้วเขาก็มาปลูกใส่
อ่า ขึ้นคาศอกแล้วเฮาก็มาลง
จ้า จ้าเขาก็มาลง
ลงหลุม อืม อ๋อกระจับมันก็จะจับขึ้นมาเอง
จ้ามันจะเกาะขึ้นเอง
ได้เลือกบ่ว่าสายพันธุ์บักบวบนี่
บ่บ่เอาของตัวเองเลยอาจารย์บ่ได้บ่ได้หาทางเลยนะจ้าเขาเก็บพันธุ์มันไว้
อ๋อเฮาเก็บไว้ อ๋อยายก็ยายก็เก็บพันธุ์มันไว้
จ้า เพราะว่ามันจะบ่หอมบ่แซ่บได้เราซื้อซื้อตามร้านค้านะอาจารย์บ่ได้เด้
นี่ บ่ แม่นบ่
เพราะว่ามันจะบ่มีกลิ่นหอมเลยมันบ่แซ่บบ่แซ่บคือมาบวบบ้านเฮา
อืม มัน แม่นบ่
จ้า
ถ้าเฮาซื้ออันนี้อันนี้มันเป็นบวบบ้านเฮาแม่นบ่
จ้าหมูบวบบ้านเฮาเก็บเองเก็บพันธุ์มัน
อื มมันก็เลยสิสิได้หมายถึงว่ารสชาติแบบมันจะหอมคือคือคือบวบหอมก็คือหอมไปเลย
จ้าหอม จ้าหอมแล้วก็หวานพร้อม
แม่นอยู่ ผมเคยไปซื้ออยู่ในตลาดนะเป็นหน่วยยาวๆนะ
จ้า จ้า
มันบ่หอมก็อย่างของยายเด้
บ่หอม
คุณยายเทว่าเพิ่นปลูกแต่อันนี้เนาะมื้อนึงเก็บไปขายหลายปานใด
บ่หอม จ้า ได้สองร้อยสามร้อยพุ่นแหละอาจารย์
มาเข้าท่าเว้ย
จ้าพอได้ให้หลาน
อืมไปเฮาย่างเนี่ย
พอได้ใส่
พอได้ใส่อยู่ติ
จ้าพอได้ใส่
อายายบ่จืดฝนหัวตกเช้าก็เลยแวะมาหาคุณยายเทว่าปีที่แล้วก็มาหาเพิ่นวันนี้ก็เลยมานี่การสมมติยายปลูกแล้วลงหลุมนี่เอาเอาอันลงหลุมปั๊บเฮาได้ใส่ปุ๋ยบ่
จ้า ใส่อยู่จ้ะปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกกับปุ๋ยนี่ล่ะปุ๋ย
ปุ๋ยสูตรเสมอบ่
ปุ๋ยจ้ะใส่ปุ๋ยคอกแน่แล้วก็ปุ๋ย
อืมอืม
เคมีเฮานี่ล่ะอาจารย์
เคมีสูตรเสมอใส่ประมาณจังมือจังใส่
จ้า จ้า เอาปุ๊คิดว่ามันติดแล้วเฮาก็ใส่เลยอาจารย์เลย
อื ม
เบี้ยมันติดแล้วเฮาก็ใส่เลย
คิด หมายถึงว่ามันติดลงใส่เลยรอบรอบโค่นบ่ครับ
จากอาทิตย์หนึ่งเฮาจะใส่เลยใส่ปุ๋ยเลย
อืม บ่
จ้ะคือมันติดแล้วเฮาก็ฟ้าวใส่ปุ๋ยให้มันเร่งเร่งให้มันงามนะอาจารย์
บักบวบหอมนี่ อ๋อ อ่าอ่าเร่งเร่งเร่งใส่
จ้ะเร่งใส่มันงาม
ก็คือเร่งใส่ให้มันงาม
จ้ะ
อืมหน่วยจังซี่นี่คือเอาไว้เฮ็ดพันธุ์
สอง บ่อ
จะเก็บไปขายกัน
เก็บไปขายตอน
พอเก็บไปจังซี่ค่อยค่อย
ตอนแรกนี่แหละอาจารย์จะเก็บปาดนี่แล้วก็สองหน่วย
สองหน่วยจักบาท
ไปมัดจ้ะสองหน่วยแปดบาทไปส่ง
อ๋อส่งให้เขานะหน่วยหน่วยละหน่วยซ้ำนี่บ่
จ้ะ จ้ะสองหน่วย
โอ้คือหน่วยใหญ่เด้อ
<laughs>
โอ
เขาก็สอบได้อาจารย์นะ
้ บ่กันคันจังซี่เด้อซั่นนะ
สองคือกันสองคือกันอาจารย์
เฮา เลือกเอาแต่ว่ามันหน่วยใหญ่จังซี่เนาะ
จ้า จ้าแต่เขาจะขายหน่วยใหญ่มันน่ะนะมันคือเนี่ยมันคือได้หลาย
อ๋อมันก็เลยมันเขาสิว่าใหญ่หน่วยใหญ่คือคักแต่นี่ติเออ
จ้า อ่าถ้าถ้าหน่วยใหญ่อีหลี
ครับ
แบบพุทธอาจารย์น่ะ
พุ่นเอาไปเบิ่ง
สามหน่วยสาวหรือขายหน่วยละแปดก็ได้อาจารย์เลย
อ๋อเออๆๆหมายถึงว่าหน่วยใหญ่สิสร้าง
จ้า
โอ้
สามหน่วยสาวแล้วก็บางทีเขาก็เอออีโตนเขาเออส่งเขาแปดบาทโลดน้องเธอนี่แปดบาทจ้าอาจารย์นี่ละ
อืมๆ นี่นะ โอ้โห
แมลงนี่จะเก็บละเขาสอบได้รุ่นนี้นะอาจารย์ดมมึงหอมหอม
นี่ บ่ ปอเออหน่วยใหญ่ว่ะงามอีหลีโอ้มันนี่บวบหอมบ้านเฮา
หอม จ้างาม จ้าหอม
มันจะเป็นลักษณะแบบว่า
อาจารย์จับบ่ายเบิ้งดมเบิ้ง
อ่าๆ อ๋อจับจับเบิ่งสิ
จับแล้วก็ดม ดม
ดมเบิ่ง
จ้า
โอ้มันสิติดหอมปิ้งเลยนี่นี่คือสูตรของมัน
หอม จ้า จ้า
โอ้มันมันบ่แก่เนาะยายเนาะ
บ่แก่อาจารย์เป็นในน้อยๆยังบ่แก่รุ่นรุ่นนี้นะ
โอ้ในหน่อยๆ
จ้า
คันผู้เฒ่าเขาจะมักรุ่นนี้เด้
มัก มักมักรุ่น
เฮาเอาไปแกง
รุ่นเป็นใน
เอาไปแกงแบบว่า ใส่ตักมันเลยเนาะหอมเลยผมเอาจับคือยังยายว่าจับจังซี่จับจังซี่เรามาดมเบิ่ง
จ้ะใส่แต่มันจับจับ อะดม จ้ะ
หอมมันสิแบบหอมออก
หอม จ้ะ
บ่ทันได้นั่นเลย
อย่าที่
นี่ก็คือหน่วย
อย่าที่เก็บฝาอาจารย์อยู่ดอก <laughs>
อ๋อ ก็ก็แสดงว่าตัวจังซี่นี่เฮาเฮาจะเอาไปขายบ่หรือจังได
ขายขาย
บ่เอาไปเฮ็ดพันธุ์บ่คืองามแล้ว
บ่เก็บไว้หลายแล้วอาจารย์
อ๋อหลายแล้ว
จ้าหลายแล้ว
คันสมมุติว่ามีคนอยากได้พันธุ์นำยาย
เออไม่ให้แล้วอาจารย์ <laughs> มันจะไปขายแข่งกันในตลาดเฮาก็แย่
<laughs> คันสมมุติว่าพื้นที่ไกลยายคือบ่ขาย
ฮะ
พื้นที่สมมุติว่าอยู่อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังซี่
ก็บ่ได้ขาย
กับมันการคนการดูแลการส่งมันลำบากเนาะเฮาเอออยู่ผู้เดียว
จ้า จ้า
ก็ใช้ได้รายได้ก็คือเฮาก็เก็บไปขายจังซี่ล่ะติอ
จ้าเก็บไปขายสิละอาจารย์
ื ม
ฮอดเวลามาเฮาก็ปลูกเก็บไปขาย
เยี่ยมยอด ครับ สังเกตว่าว่าหน่วยใหญ่ส่ำใดเบิ่งโลดเนาะยายเนาะโอ้ยผมว่าสี่สิบห้าเซนพุ่นเด้เนาะ
<laughs> จ้า จ้า
อันนี้เป็นพันธุ์มันเป็นพันธุ์ลักษณะแบบพันธุ์พื้นบ้านเฮา
จ้าพื้นบ้านเฮาเก็บเองเฮาก็มา
อืม ยายก็ปลูก
เก็บ
เก็บไว้จังซี่เวลาเฮาเก็บหน่วยไว้เฮาเก็บจังได
มันสิแก่จัด
อืม
แก่จัดหน่วยมันก็สิเหลืองเฮาก็เก็บไปไว้ยามฝนนี่เก็บบ่ได้เด้ออาจารย์มันจะเน่า
เป็นหยัง อ๋อมันจะเน่าเฮาจะเก็บยามใดเวลาเฮาเก็บ
เฮาต้องเก็บเอา ยามแล้งเวลา
ยามแล้ง
จ้าเวลาเบิดฝนเฮาจะเก็บไว้
อ๋อ
ปลายสุดพุ่นละใกล้จะเบิดพุ่นละเฮาจะเก็บไว้
บ่ ก็คือบัดปลายๆช่วงเดือนมันมีไหว้บ่ยาย
มีมี
ไหว้มันสิช่วงใดสมมุติเฮาปลูก
ไว้ก็ดนได้อาจารย์คันเฮาใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นไปเรื่อยๆมันก็สิเป็นไปเรื่อยๆแตกยอดอ้อนี่กำลังงามนี่กำลังแตะนี่
เป็นปีบ่ มันก็แตกไปเรื่อยๆ อาๆยอดบวบอ๋อยอดบวบมันก็แตกออกจังซี่เนาะ
จ้า กำลังแตะอ้อนี่
โรคภัยมันมีบ่ยาย
บ่ค่อยได้เด้
บ่ค่อยมีปานใด
จ้าเฮาก็พ่นฮอร์โมนให้มันแล้วก็
ฮอร์โมนให้ฮอร์โมนที่เราสนนี่คือฮอร์โมนอิหยัง
จ้า แล้วเฮาก็เอ็ดเอาแน่แบบไข่คือเขาเว้านั่นละ
อ๋อบ่ไข่
ไข่จ้า
ฮอร์โมนไข่
จ้า
ฉีดบ่ฉีดพ่นแม่นสิบ่
พ่น
อ๋อ
จ้า
ฟังพุ่นก็มีพุ่นพูนเออพุ่นอ่ะ
ป้านก็ นี่ยายก็ปลูกไปเรื่อยๆอาจารย์
สวนบาง เมื่อเดือนหนึงก็เฉลี่ยเฉลี่ยก็ได้เมื่อสองร้อยยายก็ได้หกเจ็ดพันตัวนี้แม่นบ่
จ้าได้อยู่อาจารย์จ้าได้
ได้อยู่บ่ยายอ้าวเขาถาเรื่องหลานเนาะยายเนาะ
เฮาก็
อืมบักบวบเพิ่นแน่พุ่นนะครับ
จ้าเลี้ยงหลาน
มื้อนี้มาชมคันเอาเขามานี่มันบ่อยากออกเลยยายเลยเก็บทำความสะอาดอยู่นำหมดนี้ <laughs>
จ้าเฮา ยายก็บ่ค่อยเข้ามาเลยมีแต่นอนอย่างเดียวมันไปตลาดแล้วก็นอนลงมาก็มาเอ็ดทำความสะอาดให้มันนี่
อืม เออ ครับครับนี่เบิ่งแหน่หน่วยมันก็หน่วยจังซี่เนาะหน่วยแบบบ้านๆเฮาเนาะยายเนาะบ่ได้ใส่ยา
จ้าน้อยบานๆจ้า
เออปกติบักบวบเขาก็สิใส่ยาอยู่บ่ยาย
ใส่อยู่ได้เพราะว่าเพราะว่าแมงวันทองเนี่ยอาจารย์
บ่ อ๋อแมงวันทองเขาเขาคือกัน
จ้า อืมแมงวันทองชอบมันหอม
เอ อแมงวันทองครับ
อืม
ลักษณะข้างนี่ผมมาปีกายก็เฮ็ดจังซี่
จ้า
ยายได้ได้ได้ปรับปรุงได้หยังบ่
อ่ะ อันนี้ยายเอ็ดใหม่เด้อ
เสานี่บ่
ตั้งแต่แฟนตายแล้วก็ยายก็มาเอ็ดใหม่เสานี่เสานะเสาเก่าจ้ะ
อ๋อข้างนี่ ระยะหะระระยะการปลูกยายนี่เว้นจักจักอันหมายถึงว่าปลูกต่อหลุมต่อหลุมนี่
บาก็ได้
บาได้ประมาณสองเมตรบ่
จ้า จ้านี่ละซ้ำที่
อื
ซ้ำนี่ละ
มนี่เนาะสองเมตรประมาณนี้เนาะมันเป็นจังซี่พื้นที่จังไง
จ้า คันคันเฮาเสื้อปุ๋ยไรมันจะไปไกล ยอดมันจะไปไกลมันจะถี่เกินไปแล้วก็มันก็บ่เป็นนะอาจารย์
ครับครับครับ อ่าอ่า อ๋อ
เราต้องเอ็ดห่างๆ
เฮ็ดห่างๆ
จ้ะ
คันที่หลายก็หน่วยบ่งาม
อืมมีแต่ใบ
เออ
มีแต่ใบหน่วยมันก็บ่หลาย
เอ
แต่เราก็ต้องเก็บใบบ่
อยายถามอีกทีหนึ่งเวลาเราปลูกปั๊บจักเดือนบ่เราจะได้เก็บผลผลิต
เดินไปจ้ะแป๊บเดียว
เดือนปลายประมาณเกือบตีไปสองเดือน
จ้ะแป๊บเดียวบ่โดน
อ่าแล้วก็เก็บ
ถ้าเราปลูก
เก็บไปได้เป็นปีป่ะ
ได้ได้อาจารย์แต่เราต้องดูแลมันได้
ได้ อ่า
มันจะปงรากปงยอดขึ้นมาตามเอานี่จ้ะมันจะปงขึ้นมาแล้วเราก็เอาขึ้นไปแล้วเราก็บำรุงไปเรื่อยๆมันก็เป็นไปเรื่อยๆอาจารย์บ่เบิดง่ายแต่มันบวบจ้าแตะไปเรื่อยๆ
ครับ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 เราจะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ อ๋อแตกไปเรื่อยๆ ได้เด็ดยอดเด็ดหยังบ่
อืมไม่ได้เด็ดบ่ได้เด็ด
ปล่อยเป็นตามวาระมันแล้วก็ใส่ปุ๋ยปุ๋ยยายใส่โดนบ่จักเทื่อเทื่อหนึ่ง
จ้า จ้า ใส่เดือนนึงก็ใส่ประมาณสองเทื่อสามเทื่อ
คือยังคือยังต้นหนึ่งใส่ใส่หลายๆบ่
ใส่ประมาณกำหนึ่งเราก็โรยโรยไกลๆเงามันจ้ะ
กำมือหนึ่ง อ๋อก็คือโรยไปเลย
ประมาณกำหนึ่ง จ้ะ
อ
โรยใส่แล้วเราก็กบืกบกบดินแล้วก็คือแล้วนะอาจารย์เราก็สีหญ้าให้มันแบบนี้ละ
ม ครับ ครับ
ให้มันสะอาด
เอ่อคือคือคือจังว่ามื้อนี้นี่มาผมก็ตั้งใจมามาหาคุณยายที่ว่า
จ้ะ
เพราะว่าผมมาผมจะมาทุกปีก็มาเบิ่งความคืบหน้าว่าก็คือมีรายได้เดือนหนึ่งก็หกเจ็ดพันได้อยู่
จ้ะจ้ะได้อยู่
ก็ได้ เดือนได้หลายได้ได้หลายบ่ยายยายเคยเก็บไว้ว่าเออ
บ่เก็บช่วงนี้บ่ได้เก็บอาจารย์
<laughs> ให้หลานไว้เนาะ
หลาน
<laughs> เลี้ยงหลานไป
หลานสี่คนมือละสองร้อยอาจารย์
เออหลานสี่คน อ๋อก็แบ่งให้หลานไป
จ้าแบ่งหลาน
แสดงว่าเฮาก็ปลูกอันนี้ไว้เพื่อที่เอารายได้เพื่อหลานให้หลานอืม
เพื่อหลานอาจารย์จ้า สองสองคนหนึ่งมัธยม
อืมอืมอืม
ผู้ละห้าสิบบาท
เออ
อีกสองคนหนึ่งนะ
เออโอ้ต้องไปออม
ผู้ละสี่สิบบาทต้องไปออม จ้าออมทรัพย์แน่แล้วก็ซื้อขนมกินแน่ถ้าเหลือก็ให้มาหยอดกระปุก
อืม อืม เออก็ท่าอยู่ก็ก็ได้อันนี้ละได้ปลูกบักบวบนี่ละเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเออเออเยี่ยมยอดยายยายปลูกมาจักปีแล้วแต่ปลูกบักบวบ
จ้า จ้าได้อันนี้ละ จ้า โอ้ปลูกหลายปีได้จ้าเลย
ประมาณสิบปีบ่
ฮอดอยู่ได้
ป๊าดแต่ปลูกบักบวบแสดงว่ารู้ซึ้งเลยจ้ะสัน
จ้า จ้ารู้สึกละ
รู้ซึ้งทุกละเอียดทุกนั่นเลย
จ้าที่แรกปลูกแนวอื่นอาจารย์แป๊บเดียวมันก็เบิด
อืม เออเออ
แล้วก็เฮาก็เลยมาปลูกอันนี้นี่
ครับ
มันได้ขายดุน
อ๋อมันขายโดน
จ้า
อืมก็คือปลูกเป็นปีเลยก็ได้
จ้า
นี่เป็นเป็นเป็นมันก็คือพูดง่ายๆนี่เป็นเหมือนเหมือนเงินงอกขึ้นมาได้ยายเนาะอืมได้มือละร้อยสองร้อยอยู่
จ้า จ้า จ้า
เพราะว่าสองหน่วยก็สิบบาทแล้วเนาะ
จ้าสองร้อยก็สิบบาท
เฮาก็ เฮาก็มันใหญ่เร็วได้มันบ่ยาย
ไงเร็วจัง
คือยังคือยังหน่วยซ้ำนี่นี่ปะอีกจักหน่วยจังจะได้ขาย
เออแป๊บเดียว จัก
นี่
เว้นระยะมือสองมือนี่ก็ใหญ่แล้วนี่
นี่
ใหญ่เร็วจ้ะ
ก็จิพ่อขาย ขันน้อยซ้ำนี่
ใหญ่เร็วจ้ะ
สองมือได้ขายเลยโอ
สองมือสามมือก็ได้ขายจ้ะให้ญ่เร็วมาบวบนะ
มาบวมมันไงน้ำระบบน้ำเขาก็ใส่น้ำฝน
จ้ะน้ำฝนช่วงนี้
ยายคันเคยเคยมีบ่ปีใดที่มันแรงยายได้ได้เล่นน้ำเอาน้ำจากของมาหด
เอาน้ำใด
น้ำใด
กับ
อืม
ใส่น้ำมันใดปั้นขึ้น
อ๋อปั่นน้ำจากสระป่าเลี้ยงป่าพร้อมเนาะยายเนาะ
จ้า จ้าเลี้ยงปลาจ้า
บักบวบยายเป็นบักบวบแบบบ้านๆเฮา
บ้านบ้านจ้า
บ้านๆแต่ว่ามีรายได้คันเฮาปลูกหลายกว่านี้ตลาดเป็นไงตลาด
จ้า รับได้ตลาดรับได้อาจารย์
ตลาดเขานี่ต้องการเลย
จ้า เขาเอามาทางไก่นี่มันก็บ่หอมคือของยายเด้อาจารย์เลย
เออแม่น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 
สังเกตเขาว่ามันจะแข็งเขาเอามาทางอุดรนะมันจะแข็งแล้วมันก็บ่แซ่บ
เออ ครับ แม่นอยู่อืม
ของยายไปนี่โอ้ยแย่งกัน
ยายเทวามาแล้วบักบวบ
จ้ามาแล้ว
ยายเทวาบอก
ยายหมกบวบ โอ้ยมันบ่ได้มันบ่พอ
อ่ะ
ด่าหอมสิตายบ่เขาว่า <laughs> มันหอมมันหวานเลยอาจารย์มัน
เออ
มันผิดกันเลยเด้ก็มาบวบบานเฮานะ
อื มอืมอืม อ่ามันผิดกันอยู่คือว่า
จ้าเขาว่า
เอาพัดไม่ได้บ่ต่อต่อปียาย
มันจะหอม จ้าเอาไว้อยู่กาว่าประมาณ
ไปจักหน่อยเอาไปกาว่า
น้อยหนึ่งก็ได้หลายได้อาจารย์ในมันน่ะโอ้ได้เป็นขีดสองขีดพุ่นได้
หน่วยนึงได้จัก เฮาเฮาเอามาปลูกใส่กระเตาะไว้จังซี่บ่
จ้า
พอมันใหญ่ขึ้นมาซ้ำศอกนี่ก็
จ้า ซ้ำนี้
เออซ้ำว่านี่เอามาลงดินลงดิน
ซ้ำนี้เฮาก็เอามาลงหลุมเลย จ้า
ดินเพิ่นมักดินหยังยาย
มักดินแบบนี้ละอาจารย์นี่มักดินจ้าดินบ้านเฮานี่ละนี่
ดินทรายเฮานี่ ดินล้วนดินล้วนบ้านเฮานี่ที่ซุ่มๆนี่เนาะ
จ้า จ้าเขามัก
เพิ่นเพิ่นมักน้ำบ่ยาย
มักน้ำอยู่เด้
บ่ ต้อง
เฮาก็
แฉะๆนี่เพิ่นมักบ่
เออยืน
หึ
แบบแบบน้ำน้ำนี่ก็บ่ยานบวบนะ
เออบ่ย่านน่ะสู้ได้เลยโอ
จ้าบ่ยานจ้าสู้ได้
้นี่ครับ
บวบนะ
ก็คือยายปลูกประมาณจักต้นนี่ ประมาณสองร้อยบ่
แม่นบ่ฮอดบ่อาจารย์
บ่ฮอดแต่ว่ามีรายได้ทุกเดือนเลย
จ้า
บ่บิดนั่นเป็นบ่ยาย
อืม
เออ <laughs> ก็ถามไว้เออนี่เป็นแนวทางในการผู้ใดอยากปลูกเนาะแต่ว่าต้องเลือกสายพันธุ์ที่ดีอีหลีซิมหรือเบิ่งเนาะปลูกหรือซิมเบิ่งก็เสียบ
จ้า จ้า จ้าเออแซ่บหวาน
ยายเพิ่นบ่ได้ขาย แต่ของยายนี่พันธุ์ดีแน่นอนเลย
หวาน พันดีจ้า
ผมสังเกตเบิ่ง
จ้า
นี่แหละเป็นแนวทางนะยายนะเอายายฝากถึงเกษตรกรผู้ใดอยากปลูกเฮ็ดเกษตร
จ้า
ใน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 ลักษณะที่ว่าลักษณะคล้ายๆคุณยายนี่มีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือนพอได้อยู่พอได้กิน
พอได้กินอยู่เลยอาจารย์
อ่าเรื่องใด
แต่
อ่า
แต่เขาบ่สอบปุที่อันนี้มันคือหนัก
อืม
ค้างมันนี่
ครับ
จ้า แต่ปุนี่ปุง่ายปุเอายอดมันก็ได้อาจารย์ยอดมันก็ได้ขายดี
อ๋อ อืม ครับครับครับอ๋อยอดก็ได้ขายอยู่ยายก็เสริมไปนำ
จ้าได้ขาย จ้าส่งไปนำ
อ๋อเก็บยอดไปขายอืม
แต่ยายบ่ค่อยเก็บหรอกอันนี้เพราะว่าเอามันเป็นหมากถ้าเราเก็บยอดมันจะบ่เป็นได้อาจารย์มันจะบ่เป็นหมาก
อ่า ครับครับ อืม อ๋อ
มันจะ มันแตกยอดหลายเราเก็บยอดมันออกมันแตกยอดหลายมันก็บ่ได้
บ่ได้ต้องเอาต้องเบิ่งพอดี
จ้า มันมันจะไปโทบมันจะบ่เป็นหมากถ้าใบยอดมันหลายนะอาจารย์จ้า
อืมใบหลายน่ะ ต้องเด็ดออกแน่
จ้าเราต้องเอามันห่างๆแบบนี้นี่
อ๋อนี่เบิ่งสังเกตเนาะมันก็สิห่างสังเกตอยู่ปีนี้ห่างอย่างน้อยก็คือมันสิออกหน่วย
จ้า จ้า จ้า
เออเป็นวิธีการเออเออเอาเอายายขอบคุณหลายบ่กวนแล้วบัดนี้
มันจะอ่อนหน่อย จ้า
ขอบคุณคุณยายเทวาบ้าน
จ้า
บ้านนั่น
ที่จ้าอาจารย์
บ้านหยังก็เฮานี่
วันทุแสะจ้า
บ้านภูแฉะตำบลวาริชภูมิอำเภอวาริชภูมิสกลนครสุดยอดปลูก
จ้า
อ่านี่แหละบักกันนี่แหละห้องแซ่บเลยแหละเนาะเป็น
จ้า
อันนี้ก็คือเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังก็
พันธุ์พื้นบ้านจ้า
บักบวบหอมพันธุ์พื้นบ้าน
บวบหอม จ้า
ไปหาอยู่ไสก็บ่มีนะ
บ่มี
อ่าขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมาก
บ่มีจ้า จ้า
ครับวันนี้ก็นี่ครับมาชม การปลูกบวบหอมแบบพันธุ์พื้นบ้านคุณยายเทวา มาหลายปีแล้วครับก็มาชม
ฮ่า
มาเยี่ยมเพื่อนก็เลยมา มาชมบรรยากาศของการปลูกแบบบ้านๆก็มีรายได้เดือนหนึ่งหกพัน เจ็ดพัน แปดพันได้สบายแต่ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมีความสุขนะคุณยายเนาะ
จ้ามีความสุข
สุดยอดอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ